นึกไปถึงมันจะเชื่องขนาดนี้นะเพื่อน ดูดิ ที่ไหนครับที่นี่ครับหมอครับคุณหมอครับอยู่ที่
ท้ายเขื่อนป่าสัก
ป่าสักชลสิทธิ์ครับ
บ้านท่าลิศ
ที่
บ้านท่าลิศค่ะ
ที่ท้ายเขื่อนนะคุณหมอท้ายเขื่อนครับท้ายเขื่อนจะเป็นทุ่งหญ้านะครับ เพื่อนเหมือน เหมือนนิวเหมือนนิวซีแลนด์ประเทศไทยครับเขาเรียกอย่างนี้นะครับนิวซีแลนด์ประเทศไทยซึ่งตอนแรกแฟนชวนมาผมยังลังเลอยู่นะครับแต่มาแล้วคุ้มมากแล้วเพื่อนดูดิผมจับได้ขนาดเนี้ยมันไม่หนีผมเลยนะเพื่อน
เอาเป็นวิดีโอหรือเป็นภาพ
ผมไม่ได้เลี้ยงเลี้ยงเมื่อกี้ไปแค่ร้อยเดียวไง <laughs> ร้อยเดียวแต่มันทำหน้าที่ยิ่งกว่าพรีเซนเตอร์ผมอีกนะเพื่อนนะครับคุณหมอมาเลยครับอยู่ที่ลพบุรีครับท้ายเขื่อนนะครับ
น้องหมาก็ดีเหมือนกันหนึ่งสองสาม เออ อันนี้นะเดี๋ยวน้องแกะนะอันหนึ่งสองสาม
ป่าสักชลสิทธิ์นะครับ นะครับผม ผมก็แค่เป็น
เออสวยใหญ่หนึ่งสองสาม
คนท่องเที่ยวนะครับคนเล่น TikTok มีความสุขดีนะครับขอบคุณมากครับ
สวยดี
สวัสดีครับคุณสมควรครับสวัสดีเพื่อนทุกท่านนะครับใช่ครับน่ารักมากครับเพื่อนนี่เพื่อนดูดิผมเล่นกับมันตั้งนานนะมันยังอยู่กับผมไม่ไปไหนอะเพื่อนดูดิ ดูดิ สงสัยชาติที่เราทำบุญด้วยกัน